เปิดโพสต์ล่าสุดณิชา ณัฏฐณิชา หลังเสร็จสิ้นภารกิจว่ายข้ามโขงท่ามกลางดราม่าเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ได้เสร็จสิ้นไปด้วยดี ซึ่งก็ได้เจอดราม่าตั้งแต่ก่อนการว่ายข้ามแม่น้ำโขงยันจบโครงการ One Man and the River แต่ก็ยังมีดราม่าตามมาสำหรับหนุ่มโตโน่ภาคิน โดยจนถึงตอนนี้ก็ยังมีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและเห็นต่างกับแนวคิดของโตโน่ หนึ่งในคนที่มองว่าโตโน่มีเจตนาดี เสียสละคือหมอฤทธิ์เพื่อนสนิทของโตโน่เองที่ออกมาโพสต์ว่าเข้าใจเจตนา แต่อยากให้เข้าใจว่าถึงโตโน่จะว่ายจนยอดบริจาคทะลุ100 ล้าน แพทย์พยาบาลก็ไม่หายเหนื่อย ควรต้องแก้ไขที่ต้นเหตุของปัญหา ขณะที่โตโน่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ ผ่านโซเชียล แต่ล่าสุดณิชา ณัฏฐณิชา แฟนสาวของโตโน่ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก โดยเจ้าตัวได้โพสต์อินสตาแกรมระบุว่าแม่น้ำโขงสวยงามมากๆ รักนครพนม รักแขวงคำม่วน ด้วยความรัก รวมทั้ง IG Story จอดำ ติดอีโมจิหน้ายิ้ม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ